สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้อยู่ผมช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับพามาชมภารกิจครับเก็บกู้นะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สองนะครับผม รถไถคูโบต้านะครับ นี่ มาเบิ้งครับพี่น้องเอ้ย ปานโจกครับ ก็ต้องสืบ เละเลย เบิ้งอ่ะพ่อใหญ่เรา มันสิได้บ่นี่ ตอนถอนมันออกมันยังไม่มีน้ำนะครับแต่ทีนี้ฝนใหญ่มานะครับมันอิ่มน้ำมันแล้วตอนนี้ดูอ่ะจมมาแล้วนี่ สะกิดนิดเดียวก็ขึ้นแล้วนี่ ใส่ก้อนนี้ดึงเลย เออ นี่ครับเก็บกู้ครับ งานเขาเลยเพื่อนเรา เมียบสมบูรณ์ครับ ไม้ยัดเลย พอพอ นี่ครับ สูตรยัดไม้ครับ พอแล้วพอแล้ว ตอนนี้ก็ขึ้นแล้ว เอาโซ่ออก เบิ่งหลองร้อยเดี๋ยวมันเล่นจะเละไปแล้ว พอตอนนี้แหละดึงเลย เออเดี๋ยวกอผานดึงขึ้นมาเลย นั่นแหละก็เอาขึ้นมาทีละหน่อยละหน่อยนะเนาะ เออ พอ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  มันจะจมก่อน ไปออกห้างเลย เอาโสมมาเกาะ ไม่ขึ้นครับ ไปซ่า เอาโสมมาเกาะ โสมมาเกาะ มันค้ำท้องแล้วมันไม่น่าขึ้นนะครับมันลื่นนะ เมฟสมบูรณ์เลยมึงวะพี่น้อง นั่นเด้หูมันมองกลางอ่ะ สลักสลัก เออ หาสลักมา
เวลาไปลูกเพชร เล็กกว่าไอ้เจ้านั่นดิ อ๋อใส่ถังไว้แล้ว
ติดหาง
เห็นไหม อ๋อเด็ก ว่าเจ้า
โลมครับมึงวะเมียบสมบูรณ์เลยครับ
เอาเอาไปเสียบแบบนี้
หน้านี้ไม่เคยจมนะรถเกี่ยวลงสบายครับแต่ว่าพอ ถึงตรงนี้แล้วก็ดินมันอิ่มน้ำครับ ร้อยครับ นี่ ต้องถอดหางครับถ้างั้นไม่ขึ้นนะครับไม่ใช่ว่ามีรถมาดึงแล้วจะไม่ถอดหางไม่ได้นะครับ เพราะว่าเอ่อมีประสบการณ์ให้ดูหลายๆคันแล้วนะครับว่าถ้าไม่ถอดหางเอารถขึ้นนี่มีสิทธิ์พังได้ง่ายๆเลยนะครับผม เอาเดี๋ยวยกผานก่อนครับ เอาก็ ขึ้นแล้วนะพี่น้อง ตอนขึ้นก็ไม่ได้ท้ายหรอกครับค่ายยากครับนี่ ไถสองคันครับ คันนี้ ไม่รู้ว่าไถหรือยังไงครับนี่ แล่นเจินไปเจินมาอยู่ครับ เอา ลุยลูกพี่ลุย ไถหอนแต่บ่เขาวะแก เออ วางหางแน่ลูกพี่โอ้ยไถหน้าแบบนี้วะ ตายแล้วกู แกไม่วางหางเลยนะครับรถบ้านดุงอะเบิ้ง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 พี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งว่ะเอาตาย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 โอ้ โอ้ขออภัยนะทุกคนย้อนแสงนะผม เละเป็นโจ๊กครับ ใครทำนาปีนี้เนี่ย อันนี้ช่วงหลังๆแล้วนะครับทุกคน เบิ่ง มันแปลงนี้ ป๋าเหลา ได้ไป แสนนะครับ แสนกว่านะทุกคนนะ ถือว่าได้เยอะนะครับแปลงนี้ ดินสวยนะครับ อันนี้เป็น เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สองล้อโตนะครับ เบิ่งว่าพี่น้องมาฐานมาจะวะ ดูไถทานสปอร์ตครับ ไถลุยน้ำได้ครับ เพราะว่าล้อมันโตนะครับ เนี่ยเขาไถเป็นเนี่ยผานเขาจะนิ่งๆเลยนะครับ หวานเจี๊ยบ ไปเลย ป๋าเหลาขับเองครับคันนี้เบิ่งว่า หน้าทางขางพญาเหลาบานกรครับเขียวปึ๊ดเลย ข้าวสวยมากครับ อันนี้ถอนมันออกแล้วก็มัวแต่ไปทำทางครับก็เลย บานช้าหน่อยนะครับผม ฮะ เออ มาแล้วรถบ้านดุงมาแล้ว แรงจัดครับผมคันนี้ ที่เด็ดของหมู่บ้านเลยนะครับ ที่เด็ดมาม่านะครับผม นี่ เออเริ่มนิ่งแล้วเว้ย เริ่มนิ่งแล้ว เออ สุดจัด เออ เออ เอา คือแทงสันมา ตาย อ่ะโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวคลิปนี้ลำลาทุกท่านไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ